สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนหาเงินฟรีๆหาเงินออนไลน์นะครับเป็นแอปหาเงินฟรีที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับก็ผมได้รับเงินเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 นะครับเวลา 9:35 นาทีนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 400 บาทโอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับส่วนคนที่ต้องการหาเงินเข้าบัญชีของธนาคารนั้นคุณสามารถที่จะหาเงินผ่านเข้าสู่บัญชีของ True Money Wallet ได้เลยนะครับเพราะว่าเวลาเราโอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet เราสามารถที่จะถอนแล้วก็โอนต่อไปยังบัญชีของธนาคารของเราได้เลยนะครับหลายๆคนก็พยายามหานั่นแหละเนาะแอปที่สามารถถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารโดยตรงซึ่งมันไม่ค่อยมีนะครับส่วนใหญ่ที่จะมีก็คือเป็นแอปหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet แอปหาเงินเข้าบัญชีของ paypal แอปหาเหรียญของคริปโตเคอเรนซีนะครับส่วนที่เป็นแอปเกี่ยวกับการหาเงินเข้าบัญชีของธนาคารโดยตรงส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันในรูปแบบของการลงทุนเช่นการขายสินค้าพวกนี้นะครับอย่างเช่นเราทำ Lazada Affiliate หรือเรานะครับเกี่ยวกับการว่าจ้างนะครับโดยตรงอย่างเช่น Fastwork พวกนี้เราก็ไปทำการลงผลงานของเราเมื่อมีคนจ้างงานเราเราก็สามารถรับค่าคอมมิชชั่นแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารโดยตรงนะครับส่วนแอปประเภทเกมแบบสอบถามดูวิดีโอพวกนี้หรือเป็นการอ่านนิยายอ่านข่าวพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet แล้วก็ถอนเงินเข้าบัญชีของ paypal นะครับผมนะโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็มีอีกแอปหนึ่งนะที่เป็นแอปที่ดีหนึ่งนะครับก็ทำไปได้นะครับผมหลักหมื่นบาทแล้วนะครับโดยที่ว่าปีนี้ปีเดียวนะครับโดยที่ว่าผมนั้นไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งเป็นแอปที่มีชื่อว่าแอป GoNoView นะครับก็หน้าตาของแอปพลิเคชันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ และนี่นะครับก็คือเป็นโลโก้ของแอป GoNoView นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอแล้วก็อ่านนวนิยายนั่นเองนะครับผมนะซึ่งคนที่จะเล่นแอปนี้คุณต้องเป็นคนที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไปนะครับตอนนี้เป็นแอปหนึ่งที่มียอดดาวน์โหลดสูงมากก็คืออยู่ที่ 5 ล้านดาวน์โหลดนะก็ถือว่าเยอะมากเนาะคนนะผมนะว่า 5 ล้านคนเนี่ยก็ถือว่าโคตรเยอะมากเนาะแต่ว่า 5 ล้านนี้นะครับไม่ใช่ว่า 5 ล้านคนนะแต่ว่าเป็นยอดโหลดนะบางที 1 คนอาจจะมีหลาย ๆ แอปก็ได้นะผมนะก็คือ 1 คนอาจจะมีหลาย ๆ เครื่องหลาย ๆ ID ก็ได้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้แต่ว่าก็คือถ้าเป็นจำนวนดาวน์โหลดนั้นก็คือไม่สามารถที่จะคิดว่าเป็นจำนวนคนได้นั่นเองทุกคนนะก็โอเคเนาะก็ในส่วนของแอปนี้ตอนนี้มียอดรีวิวนะก็คืออยู่ที่ 4.0 ดาวนะเต็ม 5 ดาวได้ 4.0 นะครับก็ประมาณปานกลางนั่นเองนะครับในส่วนของดาวนะครับที่เขาได้รับมานะก็มีคนรีวิวประมาณ 13,000 รีวิวด้วยกันตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเราก็ติดตั้งแอปเลยนะครับ ก็เมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดคำว่าเปิดแอปนะครับผมนะ จากนั้นก็นะครับระบบก็จะพามาที่หน้าของแอปพลิเคชัน แล้วก็จะทำการนะครับไปที่หน้าแอปพลิเคชันนั่นเองเนาะซึ่งสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีนะครับคุณก็ไปที่คำว่าของฉันนะครับ แล้วก็มันจะมีในส่วนของเมนูการเข้าสู่ระบบนะครับ ซึ่งเมนูการเข้าสู่ระบบนั้นก็คือเป็นเมนูของการล็อกอินหรือเมนูของการสมัครสมาชิก มันจะเป็นเมนูเดียวกันนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็มาดูในส่วนของการหาเงินกันนะว่าหาเงินจากแอปนี้สามารถที่จะหาเงินได้เท่าไหร่กันนะครับ ก็ยอดแรกในการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นั้นสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะครับ แล้วก็ 200 บาทนะครับ แล้วก็ 400 บาท แล้วก็ 900 บาท แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับผมนะ ซึ่ง 1,600 บาทนี้ผมก็เคยถอนไปแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้นะ ในการถอนเงินนั้นนะครับเราต้องมีอะไรบ้างนะ เราต้องมีในส่วนของเหรียญแล้วก็ต้องมีในส่วนของคูปองนะครับ ซึ่งคูปองนี้ก็คือจะใช้เพียงแค่ในส่วนของการถอนเงินอยู่ที่ 10 บาทเท่านั้นเองครับ ส่วนการถอนเงินอื่นๆนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คูปองนะครับ ผมน่าจะใช้แค่เหรียญอย่างเดียวนะครับ ส่วน paypal นะก็คือเป็นการถอนเงินเข้าบัญชีของ paypal นั้น จะไม่ต้องใช้คูปองใดๆทั้งสิ้นนะ สามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 8 ดอลลาร์ 20 ดอลลาร์ 40 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ ส่วนการเติมเงินโทรศัพท์นั้นนะสามารถเติมเงินได้อยู่ที่ 300 บาท แล้วก็ 500 บาท โดยที่ว่าใช้เพียงแค่เหรียญอย่างเดียว แล้วก็ไม่ต้องใช้คูปองเช่นเดียวกันตรงนี้นะครับผมนะ มาดูกันว่าวิธีการหาคูปองและวิธีการหาเหรียญนั้นต้องทำยังไงนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูก็มากดที่ประวัติการถอนเงินกันก่อนนะครับ อันนี้คือประวัติที่ผมได้รับมาเนาะผมถอนไปนะครับ ผมถอนไปนะผมนะก็คือหน้าล่าสุดวันที่ 8 นะเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็คือเป็นเดือนนี้ล่าสุดก็ทำรายได้อยู่ที่ 400 บาทแล้วนะครับ ก็เข้ามาวันที่ 9 นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 วันด้วยกันนะครับ ส่วนเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็ถอนไปหลายยอดนะครับ ผมนะก็จะมีตั้งแต่ยอด 900 บาท 200 บาท 1,600 บาท 200 บาท 200 บาท แล้วก็ 400 บาทนะครับ ก็เป็นแอปหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้เสริมให้แก่เราได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้แต่ว่านะครับในส่วนของแอปนี้เราต้องไปหาเหรียญอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะวิธีการหาเหรียญก็จะมีในส่วนของการ อ่านนิยายนะครับ แล้วก็การดูวิดีโอนะครับ แล้วก็ในส่วนของการทำภารกิจตรงนี้นะครับผม ซึ่งนะครับทั้งหมดนี้ก็คือจะมีในส่วนของการหารายได้ทั้งในส่วนของการหาเหรียญและในส่วนของการหาคูปองนะครับ มาดูวิธีการนะครับหาเหรียญแล้วก็หาคูปองกัน โดยที่ว่ามาดูที่เมนูของรางวัลกันนะครับ เมนูรางวัลก็จะประกอบไปด้วยช่องทางการหาเหรียญแล้วก็หาคูปองทั้งหมดในแอปพลิเคชันนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับการหาหีบสมบัตินี้นะครับ ของเพื่อนๆจะเป็นศูนย์นะ ตรงนี้คือจะไม่มีอะไรนะครับ เพื่อนๆต้องไปหาเนาะผมมีอยู่ด้วยกัน 37 หีบสมบัติ ซึ่งมาจากไหน มาจากการที่เราดูวิดีโอนะครับ นี่ทุกคนนะมันจะมี 37 เห็นไหมนี่ทุกคนนะ เราดูวิดีโอไปกด play ไปปั๊บนะครับ แล้วก็นะมันก็จะหมุนไปทุกคนเห็นไหมมันจะหมุนไปนะครับ และถ้าหากว่ามันหมุนไปจนครบ 1 รอบแล้วนะครับ เราก็จะได้รับไปหีบสมบัติไป 1 ใบด้วยกันตรงนี้นะครับ ผมนะมันก็จะเพิ่มขึ้นไป 1 ใบด้วยกันตรงนี้นะครับ และก็นะครับถ้าหากว่ามันเพิ่มไปแล้ว เราก็สามารถที่จะหาได้ต่อไปนะครับ ซึ่งนะครับเราจะหาจนกว่าเราจะไม่หานั่นเองนะครับ ก็คือว่าเราเบื่อที่จะหาแล้วนั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็น 38 เนาะอันนี้คือจากการดูวิดีโอนะ ซึ่งวิดีโอมันจะมีหลากหลายหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่เกม หมวดหมู่บันเทิง หมวดหมู่เพลงนะครับ หมวดหมู่เกมก็จะมีเกมตรงนี้นะครับ ผมนะ โอเคนะครับ โอเคทุกคนนั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการหาด้วยการอ่านนิยายนะครับ ก็จะมีนิยายให้เราอ่านนะครับผมจะเปิดนิยายนี้แล้วก็กดคำว่าอ่านต่อนะ เมื่อกี้เรามีอยู่ที่ 39 ใบใช่ไหมเดี๋ยวเราจะอ่านต่อนะครับ แล้วก็อ่านนิยายไปจะมีตัวจับเวลาตรงนี้นะครับ และก็ถ้าหากว่าเราอ่านไปแล้วก็มันหมุนไปจนครบแล้ว 1 รอบนะ เราจะได้รับในส่วนของหีบสมบัติเพิ่มอีก 1 ใบ เมื่อกี้ถ้าจะไม่ผิดก็คือ 39 ใบก็จะกลายเป็น 40 ใบด้วยกันนะครับใกล้เข้ามาแล้วทุกคนใกล้มาแล้วสำเร็จทุกคนนะไปดูหีบสมบัติกันเลยนะครับ ก็หีบสมบัติของเราก็จะอยู่ที่ของรางวัลทุกคนนะอ๋อเมื่อกี้ก็ 38 นะครับผมก็คือจะเป็น 39หรอ อ๋อลืมไปทุกคนนะเมื่อกี้ในส่วนของการอ่านนิยายคือนะมันไม่ใช่เพิ่มในส่วนของหีบสมบัติเนาะ มันไม่ใช่เพิ่มหรือเปล่ามันเพิ่มแหละทุกคนนะแต่ว่าทำไมมันเมื่อกี้มันเพิ่มนะเดี๋ยวเราดูใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วเมื่อกี้มันมี 39 เนาะเดี๋ยวเราดูใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนแบบนี้ผมจะไม่กอคลิปใดทั้งสิ้นเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าจะไม่ผิดคือ 37 เป็น 38หรอผมจำไม่ได้ทุกคนนะก็อาจจะถูกแล้วกันอาจจะเป็นเพราะว่าผมลืมเองก็แล้วกันในส่วนนี้นะครับผมนะเดี๋ยวดูกันว่าเมื่อกี้มี 39 ใบที่เราดูชัดเจนเมื่อกี้มี 39 ใบเนาะครั้งนี้นะครับก็น่าจะเป็น 40 ใบด้วยกันในส่วนของหีบสมบัติถูกต้องทุกคนนะครับก็คือมาจากการที่เราดูวิดีโอและก็อ่านนิยายนะครับก็จะได้รับในส่วนของหีบสมบัติเพิ่มและหีบสมบัตินี้มีอะไรเอ่ยนะเราถึงต้องการนักต้องการหนาก็คือมันจะมีในส่วนของรางวัลภายในทุกคนนะนั่นก็คือเหรียญนั่นเองนะครับซึ่งครั้งนี้ผมเปิดมาได้รับมาอยู่ที่ 117 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะอันนี้คือเป็นการ อ่านนิยายดูวิดีโอรับหีบสมบัติแล้วก็ภายในหีบสมบัติก็จะมีเหรียญนั่นเองนะครับส่วนการหาคูปองหาจากไหน 1 ก็คือทดลองการเล่นเกม 2 เปิดการแจ้งเตือนนะครับจะได้รับอยู่ที่200เหรียญทองบวกกับอีก3เพชรบวกกับไม่ใช่ดิบวกกับอีก3คูปองนะครับ 3 สำเร็จภารกิจการช่วยเหลือก็คือกดตรงนี้ไปนะเราทำสำเร็จจะได้รับอยู่ที่300เหรียญทองบวกกับอีก4คูปองแล้วก็ 4 อันนี้คือเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ2ครั้งก็ทำเสร็จแล้วได้รับมาอยู่ที่200เหรียญบวกกับอีก2คูปองแล้วก็คลิกดูโฆษณานะครับก็3ครั้งนะครับได้รับมาอยู่ที่60เหรียญทองบวกกับอีก2คูปองด้วยกันแล้วก็รับชมวิดีโอเพื่อรับเหรียญนะครับก็จะมี100เหรียญแล้วก็บวกกับอีก1คูปองแล้วก็ชิงโชคมากกว่า12ครั้งต่อวันนะครับแล้วก็ล็อกอินนะครับตรงนี้นะอันนี้คือเป็นภารกิจทั้งหมดที่เราสามารถที่จะ ทำได้ด้วยกันนะครับรับชมวิดีโออ่านนิยายแล้วก็เล่นเกมต่างๆภายในแอปแล้วก็ทำภารกิจให้สำเร็จนะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะรับเหรียญแล้วก็รับคูปองได้เมื่อเรามีคูปองมีเหรียญแล้วก็มาที่เมนูของฉันแล้วก็มากดถอนเงินได้เลยนะครับดูว่าตอนนี้ เหรียญของเรานั้นสามารถที่ถอนได้อยู่ที่กี่บาทนะครับแล้วก็เลือกช่องทางนั้นของผมก็ตอนนี้อยู่ที่55บาทก็ ต้องถอนอยู่ที่10บาทเพราะว่าถอน200บาทไม่ได้เพราะว่าเหรียญมันไม่พอและกดคำว่าถอนเงินตอนนี้ปั๊บแล้วก็กดคำว่าส่งไปแค่นี้คุณก็สามารถถอนเงินได้แล้วนะครับโอเคทุกคนนะครับอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของแอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า GoNoView นะครับหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจดูวิดีโอแล้วคิดว่าตัวเองสนใจแล้วก็คิดว่า เราน่าจะลองนะครับถ้าลองแล้วมันไม่ใช่ทางของเราก็เพียงแค่ลบการติดตั้งแค่นั้นเองคุณก็ไม่ต้องนะครับมาเสียในส่วนการลงทุนนะคือไม่มีการลงทุนแล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาต่อไปเพราะว่าเราคิดว่าเราไม่ใช่ทางของเราเนาะแต่หากว่าเราคิดว่าเป็นทางของเราจริงๆเราคิดว่าเราทำได้เราก็สามารถที่ทำได้ต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็มาอัปเดตแอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า GoNoView เพียงเท่านี้นะครับแอปพลิเคชันนี้ยังสามารถที่จะหารายได้ได้อีกเหมือนเดิมนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กับช่องของ Tech Anc กันด้วยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ